อ้าวใส่สร้อยไปไหนแล้วนะยายฮะ
เอาใส่กระเป๋าไว้
เอาไว้ไหน
นี่เก่าเนี่ย
ถอดไว้นี่เหรอ
ฮะ
ใส่สร้อยอะ
ใส่กระเป๋า
เอามาดูสิ อยู่นี่แน่หรือเปล่า
ฮะ
เอามาดูซิไปไหนแล้วชุดที่ถอดเข้าถอดออกนี่ก็หายเนี่ย เอามาดู อือหือ ไม่มีเนี่ยอยู่ไหมอยู่ไหม งานเข้าเลยนะ
ก็อยู่นี่แหละ
ไหนอะมาดูกัน
นี่
อ๋ออยู่อยู่อยู่เอาเก็บเก็บเก็บทำไมเก็บเก็บ
เอาไว้เนี่ย
เออ
ไว้ในนี่แหละ
จัดไว้ อืมเอาเก็บไว้ แม่ฉันก็นึกว่าหายไปไหนนึกว่าทำหายไปแล้วแท้ขานออกมาดึกดึกดื่นดื่นเนี่ย
เขาใส่ เออ
เปิดประตูออกมาเองได้ดึกดึกดื่นดื่นนึกว่าทำหายใครมาไปไปแล้ว แม่ แกไว้นั่นเอง
อืม
อืมนี่ก็ <laughs> ฉลาดกันนะเออขอบใจเนี่ยนะเก็บ <laughs> นะจ๊ะ กลัว กลัวเหรอ ออกมาดึกดึกดื่นดื่นกลัวเหรอฮะ เปิดประตูห้องออกมาข้างนอกนะทุกคนดึกดึกดื่นดื่น เปิดมาเองฉันก็ไม่รู้กลัวมีการเก็บเออขอบใจเหมือนกันนะดอกไม้เนี่ยเออ เยี่ยม ไอ้ไอ้เราลึกก็ตกใจคิดว่าอ้าวสร้อยไปไหนคิดว่าอ้าวงานเข้าแล้วมั้งคิดว่าสร้อยยายหายแต่ก็ไม่ได้คิดว่าใครจะมาเอาไปหรืออะไรเงี้ยคือคิดว่าอ้าวทำเอาไปซ่อนหรือไปตกไปหล่นตรงไหนเป็นงานหากันอีกแล้วมั้งสร้อยอ่ะเออ จริงๆแล้วที่เขาถอดออกเพราะว่ามันยังไม่สว่างดีใช่ไหมล่ะทีเนี้ยเขาก็เห็นคนมาเดินแวบๆแวมๆตรงบ้านนี่แหละจริงๆก็ไม่ใช่ใครหรอกเออก็ญาติๆกันนี่แหละเออเขามา แถวนี้พอดีก็มาทักทายพูดคุยไงยายเขาก็จำไม่ได้ว่าใครเป็นใครไงทุกคนก็เห็นว่ามีคนมายังไม่แจ้งยังไม่สว่างดีใช่ไหมเพราะเขาออกมาจากนอกบ้าน <laughs> มันยังไม่สว่างดีไงรีบถอดสร้อยออกเลยเห็นไหมทุกคนเออฉันมองไปฉันตอนแรกฉันก็ไม่ตั้งใจเอ้ามองไปเอ้าสร้อยยายหายไปไหนเนี่ยฉันก็นึกเอาแล้วงานเข้าแล้วเออ ที่ไหนได้อะเก่งนะเนี่ยยายอะใช่ไหมเห็นมีท่า ท่าทีว่ามีคนมาเออมีความระแวดระวังนะคะใช่ไหมถึงแม้ว่าจะแก่ขนาดนี้แล้วยังระมัดระวังเห็นไหมเล่ามีความแบบเขาเรียกอะไรรอบคอบอืม ใช่ไหมเออกลัว รีบถอดรีบถอดซ่อนเลยเห็นไหมแล้ว <laughs> ไม่ใส่เลยนะ <laughs> ฉันก็ตกใจนึกว่าหายไปแล้วใช่ไหมยายยายรีบถอดสร้อยซ่อนเลยเหรอ ฮะ ยายเห็นคนมายายรีบถอดสร้อยซ่อนเลยเหรอ ฮะ ใช่ไหม ได้ยินไหมเมื่อเช้ามืดอ่ะ
มาไหลแล้ว
ยาย
เปล่า
ยายเห็นคนมีคนมายายรีบถอดสร้อยซ่อนเลยใช่ไหม
ไม่ได้ถอด
ฮะจำไม่ได้แล้ว
ไม่ เออ
เก่งมากเลยอ่ะรีบถอดซ่อนก่อนเลยอ่ะ
แล้ว มันถึงไหนยังไง
เออถึงแล้วจ้ะ
ถึงแล้ว
วันนี้มีอาการทั้งวันเลยนะคะทุกคนตั้งแต่ทั้งคืนแล้วเนี่ยมีอาการเพ้อเจ้ออย่างเงี้ยเอออะไรต่ออะไรอ่ะก็คงไม่คืนนี้ก็คงจะไม่นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะอืม